ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีที่ดินเปล่ามาแนะนำให้ชมกันนะครับ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อยู่บ้านองครักษ์คลองสิบหกนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาครับผม หรือว่าคลองยี่สิบสองนะครับ อัปเดตรูปภาพหน้าแปลงครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาผมขาย สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนให้ทั้งหมดเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ห่างถนนดำเพียง สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ทางเข้าออกเป็นทางลูกรังกว้าง แปด เมตรนะครับ ลงในโฉนดเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ ในซอยมีโรงเรียนนะครับ หนึ่งโรงเรียนบ้านคลองยี่สิบสอง โรงเรียนผดุงวิทยา โรงเรียนบ้านปลายคลองนะครับ ใกล้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับ ใกล้อบต.ศรีกระบือ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ห่างจากตลาดโลตัสคลองสิบหกลำลูกกาประมาณ สองถึงสาม กิโลเท่านั้นเองนะครับ ใกล้สถานพยาบาลประจำตำบล ห่างศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์เพียงแค่ ห้า โลเท่านั้นครับผม ห่างองครักษ์ตลาดสดโลตัสสาขาองครักษ์สิบกิโลนะครับ หน้าโครงการมีร้านค้าปั๊มน้ำมันนะครับ ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเครื่องหยอดเหรียญมีร้านกาแฟ การเดินทางสะดวกสามารถเดินทางได้สามเส้นทางเลยนะครับ เส้นรังสิตนครนายกนะครับ เส้นลำลูกกา หรือมาจากองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวก็ได้นะครับ เลี้ยวมาคลองยี่สิบสอง ด้านหลังที่ดินติดคลองนะครับ ติดคลองด้านหน้าเข้าซอยทางสาธารณะไปนิดนึงนะครับ เป็นทางลูกรังครับผม ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักหาเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ สามารถคลิกดูที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับผมแล้วรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ